สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ มื้อนี้อยู่ห้องครัว มื้อนี้อยู่ห้องครัวคือเก่านะคะ พี่น้องค่ะ ได้โอกาสไปย่างตลาดเช้าอยู่หน้าบ้านมา ก็เลยได้ปลามานะคะ พี่น้องค่ะ ไปซิดเบ็ดมาพี่น้อง <laughs> ไปซิดเบ็ดมา ได้ปลากระพงนะคะ ปลากระพงแม่น้ำเซ <laughs> หรือปลากระพงแม่น้ำเจ้าพระยาพู้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้ปลากระพงทางเมืองนอกนะคะ พี่น้องคะ วันนี้เราจะมาทำนะคะ มีเมนูสองอย่างเด้มื้อนี้ เฮ็ดเมนูสองอย่าง มื้อนี้สิทอดปลา วันนี้จะทำปลาราดพริกนะคะ ให้คุณสามีนะคะ แนวเพิ่นมัก แนวเพิ่นชอบ ที่รักฉันอยากกินปลา โอเค จัดให้ค่ะ เดี๋ยวจัดให้ ปลานี่ล้างแล้ว แล้วก็บั้งแล้วๆ นะคะ พี่น้อง บั้งแล้วๆ นะคะ เดี๋ยวรอตั้งกระทะนะคะ พี่น้องคะ รอตั้งกระทะแล้วก็สิทอดปลาให้มันกรอบๆ มื้อนี้ น้ำจิ้มเราไม่ต้องทำนะคะ มันเป็นน้ำจิ้ม เหมือนคือน้ำจิ้มไก่ เหมือนคือน้ำจิ้มหยัง เอาราดลงไปเลย แฟนเพิ่นมักกินสิ เพราะว่าแฟนจูนลาวบ่มักกินเผ็ดนะคะ พี่น้องคะ ไปดูกันเลยในการทอดปลาจ้า แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แล้วก็จะทำผัดเปรี้ยวหวานหมูนะคะ พี่น้องคะ ผัดเปรี้ยวหวานหมูนี่ก็คือเป็นเมนูที่เฮ็ดง่ายๆ นะคะ พี่น้อง เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ ทำกินเองอยู่บ้าน เพราะว่าสามีมักอาหารไทยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวขอทอดปลาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็สิผัดเปรี้ยวหวานให้พี่น้องเบิ่งนำนะคะ พี่น้องคะ โอเคจ้า จัดไป มา กินแบบง่ายๆ นะคะพี่น้อง เฮ็ดกินแบบง่ายๆ เนาะ อยู่สองผัวเมียสิเฮ็ดหยังยากนะคะ และอีกอย่างหนึ่งพี่น้องอยากเห็นสวนผักมาดามจูน เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูด้วย แล้วทำคลิปให้ดูด้วยนะคะพี่น้องคะ แต่ตอนนี้เป็นเวลาจะ 6 โมงแล้วนะคะพี่น้อง จะ 6 โมง กินข้าวแลงนะคะ ต้องกินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เนาะ ทอดปลากรอบๆ เนาะ ปลาราดพริกเบาๆ นะพี่น้องนะ โอเค ตอนนี้เราตั้งกระทะเสร็จแล้ว ตั้งไฟเสร็จแล้วนะคะ รอกระทะฮ้อนซะก่อนนะคะ ก็สิเอาปลาลงทอดให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ ทอดปลาตัดหางออก ย้อนว่าลงทอดนะคะ ทอดปลาค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะถ่ายรูปให้ดูนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะจัดการสวยๆนะคะ ที่เฮารอปลาสุก กำลังทอดปลาอยู่นะคะพี่น้อง บัดนี้เฮาก็สิมาเตรียมเครื่องเฮ็ดผัดเปรี้ยวหวานนะคะ แตงนะคะ แตงนะคะ แต่จูนจะไม่ใส่สับปะรดนะคะ เพราะว่าคุณแฟนจะเป็นคนที่ไม่ชอบสับปะรดนะคะ ที่เวลาทอดลงแบบนี้ ขี้คร้านไปหา เฮ็ดง่ายๆ แล้วก็ใส่ตัวนี้ลงไปนะคะ นะคะพี่น้อง ซื้อมาเสียดาย บ่ได้ใส่จักเทื่อ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศ แล้วก็สิปรุงรสตามใจชอบ แล้วก็จะเป็นหมูนะคะ เดี๋ยวจูนขอทำเครื่องผัดเปรี้ยวหวานก่อนนะคะพี่น้อง แล้วก็จูนสิบ่มักใส่แครอทนะคะ เครื่องผัดเปรี้ยวหวานก็สิตัดหัวตัดหางมันออกนะคะพี่น้อง แม่ศรีเรือนอีกแล้ว พี่น้องก็สิว่าเนาะ ตัดหัวตัดหางลอกมันออกนะคะพี่น้อง เพื่อที่มันสุกง่ายๆ เพื่อที่นะคะ นี่แหละค่ะ เฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะค่ะ เตรียมเครื่องเสร็จแล้ว เพราะว่าวันนี้จะเป็นอาหารอ่อนๆนะคะ บ่กินนั่น ปกติจูนจะกินตำบักหุ่งล่ะพี่น้อง แต่ก็เลยว่ามื้อนี้บ่กินดีกว่า เพราะว่าถ้ากินตำบักหุ่งก็สิบ่ได้นั่งกินนำกันนะกับผัว เพราะว่ากินตำบักหุ่งก็สิบ่ได้นั่งกินกับผัวนะ ใครได้กล่องสุ่มของแม่แพรวบ้าง นาริตะบ้างนะครับพี่น้องคะ ข้อยละสะออน ข้อยละสะออนเขาเจ้า พากันเอฟ เอฟ เอฟ เอา ข้อยก็เอฟบ่ทันนะคะ เอฟบ่ทันพี่น้อง ผัดเปรี้ยวหวานนี่อย่างหนึ่งแซ่บๆนี่ก็คือว่า ปกติจูนก็กินใส่สับปะรดนะครับพี่น้อง วันนี้จูนก็บ่ คุณแฟนลาวบ่มัก จูนก็เลยบ่กิน ใส่มะเขือเทศค่ะ รอปลาสุก ขณะรอปลาสุกนะคะ หรือเฮาสิเอาทอดปลากรอบๆแล้ว แล้วเอาน้ำซอสของอันผัดเปรี้ยวหวานนี่ราดปลาก็ได้เด้อพี่น้องค่ะ หรือข้อยสิเฮ็ดจั่งซั้นบ่วะ แต่มันก็บ่ได้กินหลายอย่าง แต่มันก็บ่ได้กินหลายอย่างเนาะ เอาส่ำนี้ล่ะ รอปลาสุกนะคะทุกคน มากินมะเขือเทศย้อนว่าใส่ในผัดแต่กินแบบเดียวๆนะกินบ่ได้นะคะพี่น้องค่ะ นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะผัดให้ดูนะคะแล้วก็ จะพลิกปลาให้ดูด้วย เนาะว่าปลาเฮาล่อปลาเฮาสวยงามบอนะคะพี่น้อง พลิกปลาเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะพี่น้องค่ะ พลิกอีกด้านหนึ่งให้สวยงามนะคะพี่น้อง ปลาเรานะคะพี่น้องคะ หางบางหางที่ละ <laughs> กระทะมันแคบนะคะทีนี้เราก็พอปลาสุกแล้วเราก็จะเอาไปพักน้ำมันไว้นะคะบัดทีนี้เราก็เตรียมราดซอสกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะซัมนี่ก็เป็นกับข้าวแลงแล้วค่ะพี่น้องคะเลิศ ค่ะพี่น้องคะบัดนี้ก็เข้ากับสิผัดเปรี้ยวหวานนะคะพี่น้องคะผัดเปรี้ยวหวานนะคะกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ผัดกระเทียมบ่ให้สุกให้เหลืองพอดีนะคะพี่น้อง แม่สีเรือนนี้แหละค่ะนะคะ เกิดบอชีวิตข่อยผัวอยากกินขอหาเฮ็ดหยังขอกะเฮ็ดนะคะพี่น้องความสุขของข่อยนะคะ
ไปใส่หมูลงไปค่ะ มือล้างแล้วเด้อพี่น้องค่ะ ใส่หมูลงไป นะคะผัดจนกว่าหมูจะสุกนะคะพี่น้องผัดจนกว่าหมูจะสุกนะคะ สุกเหลืองพอดีนะคะ แล้วก็ปรุงตามใจชอบนะคะพี่น้อง แล้วก็ปรุงตามใจชอบแล้วแต่มักผู้ใดมักหวานผู้ใดแต่เฮือนหลังนี้สิบ่มักหวานถ้ามาผัดเปรี้ยวหวานก็จะบ่หวานค่ะได้พี่น้องตัดด้วยเกลือตัดด้วยเกลือเล็กน้อยนะคะ นะคะ พาไปดูบรรยากาศตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มนะคะพี่น้องบรรยากาศเลิศเลอ perfect วันนี้ไปออกกำลังกายมาแล้วนะคะ เนาะพี่น้องโอเคไปทำกับข้าวต่อกันค่ะทุกคนค่ะไปเทศแตงแล้วก็ ผักเอียงระบะหูมะเขือเทศแล้วก็แตงใส่ลงไปค่ะ ที่เขาเตรียมไว้ นะคะ ผัด นะคะเดี๋ยวจูนขอปรุงก่อนนะคะพี่น้องแล้วก็สิจับใส่จานพี่น้องเบิ้งวันหนาท่านซำใดแล้วกับปลาราดพริกนะคะพี่น้องกับข้าวสวยฮ้อนๆนะคะพี่น้องได้กินบ่คะกินหอมยั่วยวนมาก
เสร็จเรียบร้อยนะคะพี่น้องจานเปล่า <laughs> หลังจากเราพักปลาเสร็จแล้วนะคะ หลังจากเราพักปลาเสร็จแล้วทีนี้ ปลาทอดกรอบสวยๆนะคะ เสริมหางเพิ่นเข้าไปน้ำนะคะพี่น้อง เสริมหางเพิ่นเข้าไป นะคะ ต่อไปนะคะ ราดด้วยน้ำจิ้มไปเลยค่ะ เนี่ยนะคะพี่น้อง ราดด้วยน้ำจิ้มไปเลย นี่คือปลาราดพริกนะคะ สูตรข่อยเองแล้วแต่ผู้ใดสิเฮ็ด นี่คือปลาราดพริกสูตรมาดามจูน แล้วก็ตกแต่งด้วยผักชีให้สวยงามนะคะพี่น้องค่ะ สีสันน่าทานมากเลย พี่น้องเบิ่ง ปลาราดพริก พี่น้องเห็นบ่ เบิ่งกับปลาราดพริกนะคะ พี่น้องคะ สีสวยน่าทานมากเลยนะคะ ปลาราดพริกนะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็จะตกแต่งนะคะ ตกแต่งด้วยผักชีนะคะ แล้วอย่างที่สองมานะคะ เรียบร้อยเหมือนกันนะคะ แล้วคือกันพี่น้อง แต่อันนี้สิใส่ถ้วย เพราะว่าน้ำมันหลายนะคะ พี่น้องอาจสิบ่เห็น นี่คือผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ผัดเปรี้ยวหวาน กับข้าวง่ายๆนะคะ พี่น้องคะ กินยามแลงกับสามี กับข้าวตามใจฉันนะคะ ผู้ใดสิเฮ็ด แต่ละคนก็เฮ็ดกับข้าวบ่คือกันนะคะพี่น้อง รสชาติมันก็บ่คือกันเนาะ มือคนละมือนะคะพี่น้อง กินอวยซวยนะคะพี่น้องขา กินอวยซวย น่ากินน่ารับประทานนะคะ ผ่านบ่พี่น้องคะ ผ่านไหมเอ่ย ผัดเปรี้ยว ให้ดูนะคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะพี่น้องคะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็สิไปถ่ายสวนผักให้เบิ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สาวไทยในต่างแดน ถ้าบ่มีพี่น้อง FC ก็บ่มีมาดามจูนในมื้อนี้คือกันนะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวขอไปตักข้าวสวยฮ้อนๆ ไปส่งคุณผัวก่อนนะคะ แบบยั่วๆนะคะ ทำเอง ทำเองกินเอง นักเลงพอ อร่อยพอ เพราะว่าฝีมือเมียยังไงก็ต้องกินอยู่แล้ว ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า